สสส สามพลังสี่หน่วยงานขับเคลื่อนความเป็นธรรมด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมืออย่างเท่าเทียมและหลากหลายทั้งจากภาครัฐ ภาคประชาสังคม และภาคีทุกระดับ เพื่อขับเคลื่อนให้สังคมก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพราะสุขภาพของประชาชนไม่เพียงแต่ขึ้นอยู่กับการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ แต่ยังขึ้นอยู่กับการที่ทุกคนช่วยกันสร้างและป้องกันสิ่งแวดล้อมที่ดี อากาศที่ปลอดภัย น้ำที่สะอาด และมีวิถีชีวิตที่เอื้อต่อสุขภาวะ เปิดเวทีสัมมนาวิชาการสาธารณะระดับชาติเพื่อระดมพลังปัญญาของประชาคม และทำความเข้าใจสถานการณ์สิทธิในสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันค่ะ
ก็เป็นงานเสวนา Environmental เอ่อ Justice Health Forum สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นงานเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของสุขภาพ ของพี่น้องประชาชน นั่นหมายความว่างานเสวนานี้เป็นงานที่มีประโยชน์จริงๆ เพราะว่าเป็นเน้นเรื่องของ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวพี่น้องประชาชนมากที่สุด สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวกับมนุษย์มากที่สุดก็คือเรื่องของ สุขภาพ แล้วก็เรื่องของมลพิษต่างๆ ดังนั้นผมเห็นวิทยากรหลายๆท่านก็เป็นผู้ที่มี ความรู้ความ เข้าใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะยิ่งนักสิทธิมนุษยชนที่ดูแลเรื่องงานสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านประธานสมัชชานะครับ ท่านรองผู้อำนวยการคุณหมอไพโรจน์เองนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราก็มองแล้วว่ารัฐบาลเองก็ มีความเห็นตรงกันนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้ ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ดีที่สุดนะครับ
เพื่อเป็นเวที พบปะกันนะครับระหว่างทั้งนักวิชาการเองนะครับพี่น้องที่อยู่ทำงานในชุมชนนะครับเพื่อที่จะมาร่วมมือกันหาทางออกในการแก้ปัญหา ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้สิ่งแวดล้อมเองเนี่ยมีผลกระทบต่อสุขภาพเรามากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเรื่องมลภาวะทางอากาศอย่างอื่นๆนะครับขยะเอยหรือว่ากากอุตสาหกรรมมันมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้อง ต้องการในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับเราต้องฟังเสียงทั้ง จากพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเองนะครับคนขับเคลื่อนงานใน พื้นที่นะครับนักวิชาการที่เฝ้าติดตาม อัปเดตข้อมูลความรู้วิชาการต่างๆมาเนี่ยเรามีการ ประชุมกันนะครับ แล้วก็เราจะสรุปผลการประชุมนะครับสื่อสารคณะออกไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะนำประเด็นเหล่านี้นะครับไปร่วมในผลักดันให้เกิดกฎหมาย หรือว่านโยบายภาครัฐที่จะร่วมในการจัดการ
ปัจจุบันเรื่องปัญหาของมลพิษและสิ่งแวดล้อมนับเป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุขที่สำคัญในระดับโลกรวมทั้งประเทศไทย โดยมลพิษสิ่งแวดล้อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ระบบนิเวศเศรษฐกิจและสังคมในภาพรวม พื้นที่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการที่จะร่วมกันป้องกันสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิในสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะที่เป็นธรรมได้อย่างแท้จริง ดังนั้นสิทธิในสุขภาพและสิทธิในสิ่งแวดล้อมจึงต้องได้รับการคุ้มครองควบคู่กันอย่างเป็นรูปธรรม โดยผลการคาดประมาณขององค์การอนามัยโลกพบว่าในแต่ละปีมีประชากรทั่วโลกเสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม ล้านคน จากปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากมลพิษสิ่งแวดล้อมทั้งเกิดจากการที่อยู่อาศัยหรือเกิดจากการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย ที่ก่อให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี เช่นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง มะเร็ง และโรคระบบ ซึ่งถ้าสามารถขับเคลื่อนการลดมลพิษทางอากาศลงในระดับที่ปลอดภัยได้ จะสามารถลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคต่างๆได้ เช่นโรคติดเชื้อระบบหายใจ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โรคหลอดเลือดหัวใจ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โรคหลอดเลือดสมอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมะเร็งปอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
พวกเราในฐานะ สมัชชาองค์กรเอกชนด้านคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเนี่ยทางสสเองก็มีมุมมองเรื่อง สุขภาพเป็นหลักแต่เราจะพยายามเชื่อมโยงเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพโดยทำความร่วมมือ ร่วมมือกันในการผลักดันเรื่องความเป็นธรรมในการจัดการ สุขภาพจากการสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นความร่วมมือที่เราจะทำแล้วก็คาดว่าจะเป็นข้อเสนอร่วมกันในอนาคตวันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าถ้าเราจะมองเรื่องสุขภาพน่าจะมองเรื่องสิ่งแวดล้อมน่าจะมองเรื่องความเป็นธรรมน่าจะมองเรื่องความเหลื่อมล้ำอันนี้ก็คือประเด็นประเด็นของพวกเราที่จะให้เห็นภาพไม่ใช่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวจะมองให้เห็นความเชื่อมโยงทั้งระบบเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในการ จัดการสิ่งแวดล้อมจากการสุขภาวะประมาณนี้ครับ
ซึ่งสำหรับเวทีทั้งหมดในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องสะท้อนสถานการณ์ แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลจากทุกภูมิภาค เพื่อระดมความคิดเห็นร่วมกันและผลักดันการแก้ไขปัญหาอย่างมีพลังจากหลากหลายภาคส่วน พร้อมทั้งหาทางออกเชิงนโยบายเสนอกับรัฐบาลเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมต่อไปค่ะ